เสียงคุเละคุเละคุเละ ขึ้นจะกินตำบักหุ่งอีกแล้วค่ะ เอา เห็นแล้วน้ำลายกระไหล ยั่ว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  กลืนน้ำลาย <laughs> คนคนคนคุเระคุเระคุเระยั่วยั่วใส่บักกอกพร้อมเด้อ ล่ะ สีเป็นตาแซ่บคัก อ่ะอ่ะอ่ะพอแล้วอุ้ย ส้มมาพอดีตื้มปลาแดกจักหน่อย <laughs> เอาไว้กินกับลวกเส้น เพราะว่ามื้อนี้เฮามี เส้นเล็กลวก แซ่บๆจ้า